โจชัวคืนสังเวียน ชกที่ลอนดอน เมษายนนี้ แอนโทนี โจชัวได้คิวชกตะบันหน้ากับแฟรงควินในเดือนเมษายนนี้ แอนโทนี โจชัว อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทชาวอังกฤษเตรียมคืนสังเวียน พบกับเจอร์เมน แฟรงคลิน นักชกชาวอเมริกันที่โอทัวรีนาในกรุงลอนดอน ในวันที่ 1 เมษายนนี้ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 7 ปี ที่โจชัว ในวัย 33 ปี ขึ้นชกโดยไม่มีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพัน สำหรับโจชัวนั้นไม่ได้ขึ้นชกอีกเลย นับตั้งแต่เขาแพ้ให้กับโอเล็กซานเดอร์ อูซิส 2 ไฟต์ติดต่อกัน โดยเสียแชมป์โลก WBA WBO IBF และ IBO เมื่อปีคศ 2021 และก็แพ้อีกครั้ง ในความพยายามที่จะทวงเข็มขัดกลับคืนมา เมื่อเดือนสิงหาคมในปีที่แล้ว โดยทางแอนโทนี โจชัวได้กล่าวว่า ผมรู้สึกพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ สำหรับโจชัวในตอนนี้ เขามีโดริกเจมเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ ในการขึ้นชกกับคู่ต่อสู้ในวัย 29 ปี สำหรับทางแฟรงคลินมีสถิติการชกชนะ 21 ไฟ ชนะน็อก 14 ไฟ แพ้ 1 ไฟ ความพ่ายแพ้เพิ่งเกิดขึ้นต่อดินเลียนไว ที่เวมบลีย์อารีนาเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนั่นเอง